แอบเล่นก่อน
เชื่อม Wi-Fi ใหม่มันก็เลยโดน
เอานี่เลียนแบบเนาะลองเลียนแบบไป
เลียนแบบแล้วจั่ง
วาดรูปเลียนแบบซื่อซื่อ
วาดรูปเลียนแบบ
กดเลยเด้อ
เฮ้ยเริ่มแล้วว่ะเอาว่ะ
หนานี่
มันเป็นเกมยังไง
อะไร
หืม
วาดภาพหนึ่งฉากเพื่อให้คนอื่นอธิบาย
วัด no one for อ๋อ คืออะไรวะ
ยังไงอะ
ก็วาดภาพหนึ่งภาพอะวาดภาพอะไรก็ได้
เอากูวาด น็อตแล้ววาดอะไรอะ
ก็วาดอะไรก็ได้ไง
ถาม
อะไรก็ได้เหรอ
เหรอ อืมคิดก่อน มันให้เวลากี่วิวะ
ไม่รู้มันนับถอยหลังเรื่อยๆเลยเนี่
นี่ไงมึงเห็น
อ๋อนี่ไง
ย
อินอ่ะกดส่ง
เออบัดดี้กูจะเล่าอะไรให้ฟัง
อ่ะ
คือกูสั่งข้าวมาใช่ไหม กูลงไปเอาข้าวไปให้น้ำปั่น
อ่ะ
แล้วกูเดินออกไปจากห้องปุ๊บเนี่ย มีห้องห้องข้างหน้ากูอะมันมันหัวร้อนน่าจะเล่นเกมมาหรือเว้ยมันก็แบบเฮ้ย เดี๋ยวกูแบบได้ยินเต็มเต็มหูกู มึงยิงมันซิมึงทำอะไรอยู่ กูว่าแน่ๆน่าจะเป็นวาโล เกมนี้ไหน ร้องดังที่หายเลยแบบ ลงบันไดจะได้ยินอยู่อะ มันนั่งขำไปตลอดทางนี่หัวร้อนเหรอ แต่ว่ามึงมึงต้องได้ยินมึงต้องได้ยินเสียงมันด้วยแม่งแบบ อารมณ์ประมาณเด็กหัวร้อนเลย น่าจะเด็กน้อยปีหนึ่ง แบบกูโคตรฮา
แต่ว่า
รอจนกว่าเวลาจะหมดเหรอ
มันให้เวลากี่วิ
ไม่ กดส่งไปเลยอ่ะไปเสร็จก็กดส่งส่งส่ง
เสร็จสิ้น
อ๋อ
ไปเลย คิดไม่ออกว่าจะวาดอะไร
มึงคิดว่ากูวาดอะไรอ่ะ
โอเคฉากฉากหนึ่ง
มันจะให้วาดต่อกันเรื่อยๆเข้าใจปะ มันจะให้วาดต่อของคนอื่นอะ
อ๋อ
เวลาเดินช้าจัง
เดี๋ยวมันก็เร็วขึ้นเรื่อยๆเนอะมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันจะไม่รู้เรื่องเรื่อย
ใกล้จะหมดแล้ว
ๆยังไม่ส่งอ่ะ
เชี่ยเอ้ยวาดบ่ทัน
อ่านไง
อืม เอาอะไรวะ
เอาแบทแมน
เอ้ยนี่ของใครวะเนี่ย
จดจำภาพวาดคุณจะต้องทำซ้ำกันขึ้นมา
อ้าว
จำจำแล้วก็วาด
เดี๋ยว กูลืม
มึงต้องจำแล้วก็วาด
หายละ
เอิ่ม
ยังไงวะกูรีบกดชิบหายเลยไม่งเห็นแค่สิบวิ หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วาดไม่ทันกูวาดไม่ทัน
ของใครอ่ะ
วาดไม่ทัน
ยังไม่ทันได้ลงสีเลย
กูวาดไม่ทัน
เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บนึงเอาเดี๋ยวเอกเลย
อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ
วาดไม่ทัน
ไอเอนชินเลเจนด์วะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
มัน เร็วมันเร็วมันเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
กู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 เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกูยังไม่ได้วาด
ไม่ทันแล้ว
หาไข่มุกเลยชิบหาย
นั่นไงชาไข่มุก
อย่าพูดสิ อะไรวะเนี่ย
เอาเหรอ
โอ้โหเวลามันนับเลยเหรอเนี่ย
เออ
คืออะไรวะ
มันคือชาไข่มุก ป๋องเทสี เสร็จสิ้น
มันจะแย่ขึ้นเรื่อยๆภาพวาดอะ
ของใครวะเต่า
โอเค
เดี๋ยวกูจำแป๊บนึงไม่ไม่หาแล้วชิบหาย
กูจำนานมันไม่นั่นนะ อย่าจำนาน
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะยังไงวะ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
ไม่นะ ไม่นะ
โอ้หมดแล้ว
ไหน
อ่ะทำไมเหลือแค่นี้วะเนี่ย
มันคืออะไรวะ
เออ มันโควิดชิบหาย
มันคืออะไรวะจมูกเหรอ
โอ้ my god
แล้ว
อัลบั้มของไม่ขาย เย้
กูบอกเลยกูวาดว่าทัน กูวาดว่าทันกูวาดว่าทัน
กูเรื่อง
เอาเดี๋ยวจะ เปลี่ยนมาจากของกู
อะไรนะ
อ๋อ
โคตรแย่เลยเว้ย
เออ อะไรวะ อ๋อหรือต่อ
โอ้
ต่อกู
โหต้นฉบับก็แย่ละ
ฉบับ โอ้โห ต้องใส่ต้นฉบับอีก
ไอ้ที่ว่าเขาเป็นรูปเดิมได้อยู่
นี่นี่ลงสี
คือสีไม่โคครับ
ของน็อตยังไม่ได้ลงสีเลย
จะตายหูจะเหี้ยว
ของน็อตเดี๋ยวนี้
โอ้โห
อ่าฉากนั่งพิง
เดี๋ยว
คืออันนั้นมันเป็นช่องนะพี่มันเป็นช่องกลางขานะ เออ
เดี๋ยว
ยังวาดมาแค่นั้นเหรอ
กูเลย เฮ้ย โอ้ย
ต่อไปไหนไข่ต้มวาดอะไร เอาชาไข่มุก
ชาไข่มุก
อยากกินชาไข่มุก
โอ้โห
เออเห็นว่ามันง่ายสุดแล้ว
ดูกูยังใส่สีไม่ทันเลย ใส่ชุดไม่ทันเหรอใส่ชุดสีดำไม่ทัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นนุ่มไปแล้ว
เอา ต้องมาเป็นนมกล่องเลย นี่มาเป็นแก้วน้ำ
ไข่เจียวหวานยังวะมันบ่ขุนเลยเว้ย
โอ้ตุ๊กตาหิมะ
บอกเอา กูไม่ไหว
ตอนนี้ความเป็นวาด
กู ตายเลย
ตาย
นี่แหละ
อะไรวะ
มันเป็น snowman เลยวะ
เออโมเมนต์สโนว์แมนแบบนี้เออ แบทแมน
ไอ้เนี่ย
แบบแม่
อ๋อแบ็คแมน
วาดยังไม่ทันเสร็จเลย
เดี๋ยว ถ้ากูจำไม่ผิดกูว่าตัวอะไรวะ สุดท้ายเลยกูเนี่ย
ค้างคาวเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
กูเนี่ย
เออนางฟ้าเหรอ อาเซตอันนี้
อ๋อ
เตรียมโหมดไหม ทายคำไหม
โอ้โหไม่ไหว
ไอ้คำเนี่ย
โอ้ my god
อันแรก เมื่อกี้อ่ะ อันนี้ทายคำทายคำ
ไทยคำอะ
เขียนประโยคอะไรก็ได้อะ
อะไรวะ
เนี่ยมันให้เขียนประโยค
ที่วาดได้อะ
กูเป็นภาษาอังกฤษเว้ย
ที่มันวาดได้ มันให้เขียนประโยคเขียนประโยคอะไรก็ได้ มันวาดได้
เป็นภาษาไทยได้มา
<coughs> ได้ ก็เขียนภาษาไทย
เดี๋ยว
อืม
ก็วาดวาดตามโจทย์อะจะเห็นไหม
อ่ะ
อ่าวาดรูปตาม
บทให้มาที่ที่ที่มันให้ตอนแรกใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยไม่ข้างบนอะข้างบนที่มันเพื่อนเขียนไว้อะ
อ่า
มันเป็นภาษาอังกฤษไหมอ่านยากใช่ไหม
ภาษาไทย
กูเป็นภาษาอังกฤษ
ไม่โจทย์ข้างบนอะบนป้ายอะ
เออเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยดิ ไม่มีไทยไม่มีอิงเลย
เอาไม่นะ
อืม
ชิบหายกูว่าอะไรวะ
ไม่แคปเนี่ยตรงข้างบนน่ะ เห็นไหม
ข้างบนตรง
ตรงกลางเลย
ใช่ใช่เป็นภาษาอังกฤษ
ไม่มีภาษาไทยเลยเหรอ
มันพิมพ์ภาษาไทยแล้วมันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
อืมอืม ไม่ไม่ เออใช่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  เป็นภาษาอังกฤษเลยนะ
ไม่เปลี่ยน
อืม
ต้องไปเปลี่ยนภาษาแล้ว
ที่ พี่กรุงที่พี่มันเป็นคำถามที่กูพิมพ์ไว้ตอนแรกใช่ไหม
ไม่มันเป็นคำถามของเพื่อน ที่เพื่อนจะตั้งคำถามให้เรา
อ๋อเหรอ ไม่ได้วะมันเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก อ๋อ it's time to pan เหรอ pan ด้วยเหรอวาดยังไงวะเนี่ย
ไปเปลี่ยนภาษาก่อนอะ
มันจะเปลี่ยนตรงไหนวะ
จบเกมนี้ก่อนก็ได้ ไปแปล
จะให้กูวาดอะไร
ไปแปล
กู
อ๋อเป็นภาษาไทยอ่ะ
ไม่ได้หมดแล้ว
เขียนภาษาอังกฤษเหรอ
อืม
โอ้ชิบหายเราไม่ได้วาดอะไรเลย กำลัง Google Translate อยู่
เอิม
ตรงตรงตรง
วาดวาดมั่วๆไปแล้วกัน คิดไปในใจเลย ว่าอะไรอ่ะมั่วไม่ได้
อยู่นะ
อะไรวะเนี่ย
ก็ได้พิมพ์คำตอบลงอ่ะว่าเพื่อนวาดอะไรอะครับ
อืม
อ๋ออ๋อ
อะไรวะ
เรียกว่าอะไรดีวะ
จะจบตานี้ด้วยกัน
คืออะไรกันนอ
ใส่ว่ามันอ่านว่าอะไรวะนะ
อธิบายฉากนี้ว่ายังไงดีเนาะ
อย่าให้อัดอีกแล้วสูคลิปหายคลิปเจ้าของก็โคตร
โอ้โหพิมพ์ไม่เสร็จ
อือฮึ <laughs> เดี๋ยวเราทายคำเหรอ
เสร็จ
แมงมุม
ไหนแมงมุมไข่ต้ม แมงมุมมีกี่ขาเฮ้ยตายมือ
น็อตวาดชิโร่เลย
ว้าว
ดวง
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะโมเป็นด้วยกูก็ได้กูก็วาดด้วงไปดิ
โอ้โหสามารถถือข้าง
เอวนะ
อุตส่าห์ว่าชิโร่ยังสวย สามารถถูได้
อ๋อสามารถโทรได้
กันดอก
เออได้อยู่ด้วย
ถือว่าเป็นรูปโทรศัพท์เหมือนกัน
เออ
เออไอโอเค
เออ จุดเปลี่ยนจุดเดียว กบรถทัวร์ในห้องนั่งเล่น
โอ้โห
วัด
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ๋อหลุดหลุดหลุด
อ๋อ ขา
ก็ว่าอยู่
มันวาดอะไรของมันก็ไม่รู้กูก็ถ่ายดิ
เกิดอะไรขึ้น
กูวาดรูปอะไรไว้กูถ่ายอ่ะ
ประตูรีบค่ะ
ประตูหนีบขา
เดี๋ยวประตูรีบค่ะ
ใครวาดกบ ใครก็วาดกบวะน่ะ
คณะหลวงของตัวเองอ่ะ
แบบมันเข้าไงวะ
อืม
บัดดี้มึงบอกว่าไม่พบห้อง
มันไม่ได้ตอบเหรอว่างเปล่า
เข้าลิงก์เดิมครับเข้าลิงก์เดิม
ลิงก์เดิมน่าจะเข้าได้ กินขนมอะไรเอา
ไม่ได้
อะไรจัง
ลิงก์เดิมใช่ไหม
ตอบเหมือนกันเลย
ลิงก์เดิมกูลองขอเข้าใหม่ ก็เกล
ได้กินขนมทุกคนเลย
ไม่ได้ตอบ
อ่ะได้ละ
เข้ามาละรอรอบหน้า
ภาษาให้
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ตกมัน
เบก
เป็นเด็ก
มันคือยักษ์เหรอ
เออ ไล่เด็ก
เด็ก
คน
เปล่า
เฮ้ย
ยักษ์ใหญ่
อ๋อคือพิมพ์
ไล่
เอาเปล่า
พิมพ์หมดแล้ว
สุดละ
เอาเรียกว่าคือหูว่ะ กูไล่เด็ก
แล้วกูเห็นรูป
อ๋อ
กูเห็นรูป รูปพี่เอเดี๋ยวว่า
ต่อไปอะไรดี
กูไปแล้วเลยไปแล้วเลย ไปแล้วเลย
ฮะ
กูไปแล้วเลย
แถมนี้แถมแถมแถม
โอเค
แถม
มี
อ๋อ
อันนี้ทำ
กูอุตส่าห์เข้ามาต้องแถมแล้ว
ก็ได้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  เดี๋ยวกูเข้ามากูเข้ามา
ใครออกเมื่อกี้
เอาเลียนแบบแล้วเนาะสนุกสุดเลย
เรียนแบบอีกแล้วเหรอ
เรือภาพเคลื่อนไหวอะภาพเคลื่อนไหว
ชอบจังเลยมากเลย
โอ้ภาพเคลื่อนไหวมันสูง
ภาพเคลื่อนไหวเลยติ
ฮะ
เป็นยังไงเนาะภาพเคลื่อนไหว
เอาอย่างเอาอย่างภาพเคลื่อนไหวแล้วเนาะ
อืมลองดิ
อ๋อคิด
เออว่ะ
อ๋อ
เอา
หืม
เอา
เอา
ปกติหรือเปล่า
เอ้ากี่คลิกภาพเคลื่อนไหวแล้วนะ
เขียนไป
ไม่คิวเขาไหมเป็นโหมดไหมอันนี้ มันยกออกมันยกเลยเลยวะ
รู้รู้ซะได้อ่ะรู้รู้บ่ได้
ต่างของไม่
สร้างห้องใหม่แล้ว
อ่ะ
มาเริ่มเริ่ม
มาละ สร้างภาพแรกของการเคลื่อนไหว
What? ข้างภาพแรกของการเคลื่อนไหว
ยังไงดีวะ เออ
อืม
คิดหนักเลย <laughs> จะเริ่มต้นยังไงดีอ่ะ
โอ้อะไรสำนีแล้วกู
<laughs> เรื่องราวจะออกมาเป็นยังไงเนาะ <laughs> รับรองเลยว่ากาว อืม อะไรกันวะเนี่ย
Oh my god อย่างวะเนี่ย
อืม ต้องว่าฉากในตำนานแล้วสินะ เสร็จหรือยังเนี่ย
ตรงตรงตรงอีกรูป
มันก็จะหมดหรือยังวะเนี่ย
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง อะไรวะ
ฮะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
หนานี่
มันเกิดอะไรขึ้นเลย
มันคืออะไรวะ
ดูสิ
จะกาวสักแค่ไหนกันนะ เนื้อเรื่องของพวกเรา งา
ไหน ไปดูกัน โอ้ไดโนเสาร์
มังกร
เอาเอาเหรอ
<laughs> พ่นไฟ
โอ้ไฟ
เอ
เออ้
ยมีคนมาต่อเติม
คือรัดคอ
อ๋อ นี่
เฮือโดนเผา
ไปไป
ถ้าเห็นยีทางโดนเผา
อ๋อ
โอ้ไม่ไม่
เออ
เอารถกัดไป
ร้อน ที่ไหน
นึกว่าคนนอนในห้องแล้วมันร้อนอ่ะ
กลับไปนอนเฉยโดนเผาแล้วกลับไปนอน
อันนี้อะไร
อ๋ออ๋ออาฮิต
พระอาทิตย์
ไม่ลงสี
พระอาทิตย์
อืมอันนี้คือน็อต
อะไรเนี่ย
เอ้ยมีบ้าน
บ้านไงพระอาทิตย์แล้วก็ซูมออกมาบ้าน
อ๋อ
แล้วก็มีบ้านอีกหลัง
บ้านสองหลัง บ้านสามหลังไหมไม่หรอ
อันนี้
ช่วย
เดี๋ยว
อะไรวะ
ด้วย
เกี่ยวกันเนี่ย
คืออะไรวะ
อันนี้คืออะไรวะ
บนพัน
เพื่อต่อยต่อยอาทิตย์ร้อนสัตว์อ๋อ
อ้าวฆ่ากันคืออะไรอะไรคือการฆ่ากัน
เพิ่มไฟขึ้นมา
เออ
กลายเป็นแบบนี้
เร็วเร็วเร็วบ่เข้าใจดิเร็ว
โอ้โอเค
อันนี้คืออะไรมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ อ๋อวิ่งผ่านเสาไฟ
เอ๊ะ วิ่งผ่านเสาไฟ
ของน็อตอ่า
ชนอีกห้าเลยดิ
ถึงทางรถไฟ
มาชนเสียค่าเลย
อ๋อเดี๋ยวอ๋อรู้กูไม่เข้าใจดิ มันเป็นอย่างนี้
เอาวิ่งผ่านละ
ปานไปเฉย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือกูไม่เข้าใจจริงเว้ยแต่กูอย่างนี้มันชนเฉย
มันต้องชนเสาไฟเลยเมื่อกี้
ตุ้ม
ต่างเสาไฟผิดหม่อง
ไอ
ไก่
อ๋อ
ไปตู้
ไม่มีไก่
ไปที่ต้นใต้ต้นไม้
เออ ต้นไม้เออ
มีต้นไม้
เอาวาดเด้อ
แล้วก็ขี้
ที่
นี่คุณน็อต <laughs> ขี้ไข่
ขี้ไก่ เหยียบเหยียบ
เหยียบ
เออ
ไม่ใช่
ต่อเดี๋ยวต่อจากกันเลยเหรอ อันนี้เป็นเนื้อเรื่อง
เอออันนี้ในเรื่องที่สุดแล้วเนี่ย
เอ๊ะอันนี้ชุดไหนดีอ๋อ
โอเค
จากนั้นก็เอา ก็ไปเปลี่ยนใหม่
เออดูเป็นเนื้อเรื่องอยู่นะ
เออ
เออ
อ่ะหลังๆดูเป็นเนื้อเรื่องอยู่
อันนี้
อืมริมูรุของน็อตเอง
ก้อนหินเนาะ
ริมูรุ
เดี๋ยวทำไมไม่คุ้นเลยวะไก่อะไรอ่ะ
เตะ ขาขาดตอนนี้ขาขาด อ๋อเราต่อจากเราต่อจากเนี้ย
เออ แข็งแกร่ง
พยาบาล
วาดมั่วจังอะ
ไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ภาพซ้
ขอบคุณที่ขอให้โอเคเอ็น
ไม่ต่อให้ โอ้ my god
ำเอ้ยเรื่องเมื่อกี้แอร์รุดอ่ะ
หกเหรอ
มันค้นหน่อยไปเว้ย
ได้เลย
อ๋อเร็วๆแถมแถมแถม
ไปละ ไปละกูไปละมามาไปละ
ห้องเราห้องต่อไปล่ะ
เออ ไม่รู้เลย
อยู่ในดิสเรื่องนี้
ไปละ
บ๊ายบายทุกคน
ไม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย